ทำไมยิงผมจังอะ
เออพี่ อะไรใครตัวจริงกันเนี่ย
อะไร อ่าเองอุ้ยโอ้สับเปลี่ยนนาจาไว้แจ็ค
โหวตไปตามความต้องการ
<laughs> อย่างตึง
ไม่มีอะพี่ไม่มีนาจาพี่แต่ปะปา
ของฉัน
เปลี่ยนนาจาไว้แจ็คอะ ฮะ มีนาจาเหรอ
ไม่มีไม่มีมีไม่มีแต่ปะปา
อ๋อ อ๋อผับปลาไม่ใช่นาจาฟังผิด อย่างน้อยสับเราก็ยังใช้ได้โอ้นักฆ่าการเวลา
ใครเขาบอกจริงวะพี่เมื่อกี้ใครบอกตัวจริงอะ
ถ้าปลาปลามาปัดเลย
เฮ้ยขอรูดบัตรหน่อย
อ่ะสับเปลี่ยนสำคัญสุดนะอย่าให้สับเปลี่ยนตายก็พอ แต่ว่าเราไม่ควรอยู่คู่กันมากใกล้กันไป เฮ้ยเฮ้ยขาวเหรอ
เฮ้ยตายแน่กระตุกน่าจะมีคนตาย
เปิดเปิดไฟเลยเปิดไฟเลย เฮ้ยเปิดไฟดิจะมาเดินวนตรงนี้ทำไมเนี่ย มันมีคนอยู่ในห้องไฟแต่ไม่เปิดอ่ะเอ้า
เอาระเบิดหย่อนท่อ
โอเค ไอ้ขาวมันเดินตามอ่ะ เปิดไฟ
ทำไมทองไม่เปิดไฟ
เปิดไฟ รายงานศพเลยก็ได้ถ้าเจอ ขาวกับม่วง ถ้าคนละสีเลยนะ
เอา เอาทองไปนะไอ้ทองปาดอ่ะ
เรียบร้อย
สีทองปาด สีทองปาด
ทองปูดเอ้ยปูดทองปาด เกมเร็วเนาะ แล้วไข่ <laughs> แล้วไข่กลางอ่ะไม่ใช่เงินเนาะ คงไม่ใช่ เอ้ารถไม่ข้ามใหม่ด้วย เสียเวลาอีก เดี๋ยวเดินรหัสอะไรอ๋อ หึ
ครับอะไรครับพี่เสียงอะไร เฮ้ยพูดภาษาอะไรเนี่ยราชาแฮกเกอร์ เฮ้ยโอเคครับพี่พวกว่าไงผมว่างั้นผมตามพี่ม่วง
อ่ะ
โอ้ยอยากโดนแฮ็กว่าลาดหนึ่งสองสามสี่เนี่ยแฮ็กมาดิอยากโดนว่า อืม
อ่าสี สีเทาไม่ไปเลยแถมไม่ข้ามไม้ด้วยอ่ะข้ามอัตโนมัติมันไม่ขึ้นหรอกงงเลย
เอาทอง
คือ อ่า
เออเอาทองไปพี่จบแล้วเอาทองไปก็จบแล้วพี่
คือเขาฆ่าคนละสีเลยอ่ะ แล้วแล้วคือไม่รู้ด้วยว่ากลางเหลือเหลือสองหรือเปล่า
อยากโดนแฮ็กว่ะ เงินแฮ็กวะน่ะ สองสามสี่อ่ะแฮ็กมา
เอาโหวตทองไปเลยก็ได้ ไม่งั้นก็เองก็ไปยิงทองนะ ใช่ไหมเองไปยิงทองในอำเภอ รหัส รหัสดอกจันเนี่ยนะ
อยากโดนแฮ็กว่าอยากโดนแฮ็กว่า
โหวตทองไปเลย
สองสามสี่อ่ะแฮ็กมาดิ
ถ้าทองสับอ่ะ <laughs> สับตึงๆตึงเกิน
โอ้สลับเฉย ว้ายหนึ่งสองสามสี่
ไม่ใช่ว่าทองยืนนิ่งๆนะแน่แน่แน่ทองอยู่เนี่ยเดินตามไปสิ
พี่เล่นสามคนได้ไหมอยาก
เอ้าโอเค
ผมอยากเล่นสามคนนะพี่ขอเล่นสามคนได้ไหมรอบหน้า
ได้ได้ได้เร็วเร็วซ่อมปฏิกรณ์เร็ว ตากันหมดยานเออทองอยู่เนี่ย
โอ้
เนี่ยเออเวลาหยุดแล้วใครตายใครตายอ่ะใครตายศพอยู่ไหนอ๋อเดี๋ยวนะอ๋อเอาเงินตายโอ้ก็ว่าอยู่
เอ้าไอ้เหี้ยราชากูตายได้ไงเนี่ย
เอา
โหลราชาตายได้ไงโหลเท
แล้วราชาตายเฉย
เหลือแฮกเกอร์คนเดียวแล้วสินะเอออยากโดนแฮกเหลือแฮกเกอร์คนเดียวละ
อ่า โหวตโหวตทองไปโหวตทองไปทองสับไปหาใครดีวะสับหาขาวไหมเออสับหาขาวแล้วแกล้งทำเป็นว่าขาวคิวปิดชนะได้ใช่ปะทองไปก็ต้องสับขาวก่อนใช่โอ้แล้วไม่ข้ามมาอีกแล้วโอ้หรือว่าสับหาม่วงดีนะมีฮันเตอร์ไม่มีไม่มีฮันเตอร์สับเปลี่ยนถูมือแล้วสับใส่
กับแม่นอกแกงบาลาโอ้ย
เอ้ยพิมพ์ผิดโอ้
กูก็ราชาให้เกิดมึงแล้วลานมาบ๊อบตาย
เร็วเร็วโหวตทองทอง
เอาไอ้เหี้ยราชายังไม่ตาย
โหวตทองไป
ทำไมมึงไม่ตายไปมึงให้แฮกเกอร์ตายทำไมมันแฮกมากูหัวมันแฮกแฮก
โหวตทองไป โหวตทองโอ้แล้วประเด็นคือทองประเด็นคือทองค่าเงินด้วยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ไงก็อยากก็แฮกมาดีหนึ่งสองสามสี่ก็อยากโดนแฮกอยู่นะ
โหวตทองไป นั่นแหละ
เอาสามคนพี่เว็บหน้ารอบหน้าเล่นสามคนแล้วกัน
เออฮะสามคนเหรอคือยังไงเราต้องโหวตทอง
เอาไม่จบอ่ะ
โหวตทองใช่ต้องโหวตทอง
ทำไมมันไม่จบอ่ะ
เอาทองไปสิมันไม่จบอ่ะอ๋อมันต้องทองโอ้ยแมลงโหวตทองไปเนี่ย
เอาเอาแล้วแล้วทำไมขาออกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะโหวตทองไป
ทำไมขาออกอ่ะใครใครอันนั้นอ่ะโอ้จบแล้
ทองไปจบจบ
我他妈的我操！ไม่จบไม่จบ
โหวตทอง
เอาต่อไปกูคือราชาเกอร์
จะสับอะไรมั่วตัวเนี่ยโอ้เฮ้ยจะสับอะไรก่อนมั่วตัวโหวตทองไปจบจบเนี่ย
อะไรวะอาจารย์พูดภาษาอะไรวะเนี่ย อะไรนะพี่
เออจบแล้ว <coughs> จบแล้วไอ้เงินหนึ่งอ่ะเงินหนึ่งอ่ะมันเป็นคิวปิดเชื่อไหม
จบแล้วมือ
เงินหนึ่งมันเป็นคิวปิดอ่ะแล้วมันทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรพี่
มันทำแบบนี้ไงล่ะ
เอ้า
<laughs> แพ้มันมาก
อ้า
ดังสีน้ำตาลคนดังหนูจำได้พี่หนูหนูจำพี่ได้หนูติดตามพี่อยู่พี่
สับเปลี่ยน ดีนะเป็นสับเปลี่ยนนะโอ้ ไม่งั้นคงฆ่าคงฆ่าเขาไม่ได้
หนูติดตามพี่อยู่
พี่ราชารู้จักอะไรพี่ราชารู้จักอะไรพี่
<laughs> คิวปิดทำแบบนี้ไงล่ะ
รู้จักอะไรพี่
พี่หนู
จากอะไร
จบแล้ว
พี่หนูติดตามพี่อยู่พี่ หนูจำได้พี่
เชื่อมถูกคน
หนูติดตามพี่อยู่ในใน ยูทูบ พี่หนูจำได้แหละแต่เออใช่แหละ
เออ จบแล้วกูกูตายคนเดียวไอ้เหี้ย
อย่างชอบเลย <laughs> โอ้ขอโทษนะแต่ว่าฉันต้องทรยศจริงๆแหละตามกฎของเกมอ่ะ อย่างเนียน <laughs>